ครับ ตะกี้ ก็คือตอนที่เราลงมา ลงจากเรือใช่ไหมก็จะมีเด็กมาช่วย พอช่วยเสร็จปุ๊บก็จะ เรียกเงิน เรียกเงิน ก็เลยให้ไปบาทหนึ่ง100อ่า อ๋อ